ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง เครื่องซีลสูญญากาศ Face Sealer สินค้าเพื่อการต่อยอดธุรกิจ SME รัตนประดินกาเมนต์คิดถึงชุดยูนิฟอร์มคิดถึงรัตนประดินกาเมนต์ เนบูล่าจิวเวลรี่เครื่องรางของขลังระดับพรีเมียม ไม้ติดบ้านต้นไม้มงคลต้นไม้สไตล์มินิมอลที่ทุกคนควรมีติดบ้าน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยอ้าปากค้างสตูดิโอ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับวันนี้รายการใครไม่เฮงกูเฮงก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับโดยตอนนี้เราก็ขึ้นยอดเขามาถึงเป้าหมายของเราถ้ำนาคาเรียบร้อยแล้วล่ะครับถ้ำที่ว่ากันว่าเป็นสถานที่จำศีลของพญานาค
ปกติถ้ำนาคานะครับก็จะรู้จักกันใน พระสงฆ์ที่มาบำเพ็ญเพียรอยู่และก็กลุ่มนายพรานเท่านั้น นะครับนักท่องเที่ยวทั่วไป ไม่ค่อยรู้นะครับ
ถ้ำนากาเป็นถ้ำที่อยู่มานานแล้ว อยู่กับภูลังกาเรามานานแล้ว แต่ยังไม่ถูกเปิดเผย และมีมาวันหนึ่งพระอาจารย์วินิตท่านบอกว่า ป่ะจะพาไปดูถ้ำแห่งหนึ่ง ท่านเรียกว่าถ้ำงู พอพี่ลงไปปุ๊บพี่ก็ตะลึงในเกล็ดงู พระอาจารย์ทำไมถ้ำที่เนี้ยตรงเนี้ยคล้ายๆเกล็ดงูจังคะ พระอาจารย์ท่านก็บอกไปว่านี่คือถ้ำนาคา
ครับผมตรงนี้คือจะเป็นในส่วนของ
ทางลงถ้ำนาคา
นี่คือถ้ำนาคา
สวยมากนะสวยมากสวยแบบคุ้มกับที่เดินขึ้นมาเลยอะ
เออ คุณอิมรู้สึกอะไรบ้าง
รู้สึกเหมือนตอนไปที่สุสานกงที่จีนเลยอะ
อ่าฮะ
มันเป็นพลังงานแบบเย็นเยือกอะ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบเป็นมันรู้สึกดีอะ
ใครกำลังจะบอกว่าเหมือนว่างูหรือพญานาคเนี่ยหลับไหลอยู่
รู้สึกคุ้มมากอะ ใช่ใช่รู้สึกมันเป็นที่ที่
ถูกไหม
งูยักษ์
ท่านแบบ อืมอืม
นี่คือมีพลังงานจริง
อืม
ค่ะ
พี่ดาเมื่อกี้ที่พี่ดาบอกว่าเคยมีพระรูปหนึ่งมาแล้วบอกว่าอะไรนะพี่ดา
ค่ะ ที่นี่คือสุสานของงูยักษ์เหมือนเขาทับถมกันมาเหมือนว่า
อืม
เป็น จะว่าซากของงูก็ไม่ใช่เหมือนเขาอยู่มานานแล้วเขาก็ทับถมทับถมกันมาอยู่รวมกันหรือไม่ก็เป็นวัง
อ่าฮะ ครับ อ่า
เป็นที่อยู่ของเขาเลย
อ่าฮะแล้วบอกว่าที่นี่คือคำว่าเมืองลับแลคืออะไรนะ
อ๋อ
ชาวลับแลก็น่าจะมาจากที่ งูยักษ์เนาะ
ก็คือเหมือน
งูยักษ์
เมืองลับแลของที่เนี่ย
เป็น
อ่า
เหมือนเป็นชาวงูอ่ะ
ค่ะ ชาวงู
ที่อยู่บนภูลังกาแห่งนี้
ใช่
ใช่ค่ะเหมือนเป็น
ที่เราเห็นเป็นวิญญาณ
ที่เรามองไม่เห็น
อ่า
วิญญาณเนี้ย
เป็นวิญญาณอาจจะเป็นวิญญาณ
ที่เรามองไม่เห็น
อืม
ของงูยักษ์ที่
ก็คือเขาจำแรงมาเป็นคนเราจะได้ไม่กลัวอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราเดินมาก่อนจะถึงตรงปากถ้ำนาคาเนี่ย ตรงพื้นผิวเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เป็น sun crack หมดเลยก็คือเป็นพื้นผิวของงู
ใช่ค่ะ เหมือน ใช่ค่ะเหมือนเกล็ดงู
หมดเลยใช่แต่
แต่ความมหัศจรรย์ก็คือแบบว่า
อ๋อ
sun crack มันก็ไม่จริงๆ sun crack มันเกิดได้ขึ้นทุกพื้นผิวทุกพื้นที่ถูกไหมพี่เจแ
อ่าใช่
ค่ะ
ต่ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้อง crack จนเป็นรูปงูอะ
เออ
นึกออกไหม
แล้วทำไมต้องมี
เออ
ตรงนี้
ทำไมต้องเป็น
เราจะต้องมี
ที่เดียว
ตรงนี้
แล้วทำไมดูเหมือน
งู
ที่นี่
บ้อง
ใช่
มันเป็นบ้องบ้องที่แบบ
อ่า
งูที่หนึ่ง
อ่า
คือ
ที่สองที่สามอย่าง
ค่ะ
ใช่อะ
เงี้ย
ที่ขดมา
ใช่เหมือนกับว่าอะตรงเนี้ยถ้าโดน
แบบนี้
sun crack ก็โอเคแล้วไอ้ตรงข้างใต้ล่ะ
ใต้ท้องอ่ะ
คืออะไรอะ
อ๋อ
ทำไมถึง sun crack ถึง
ใช
มันเป็นไปไม่
เข้าไปได้
่
ได้
อ่า
มันเป็นชั้นชั้นชั้นเลยอ่ะ
น่าจะเป็นผิวเรียบไหม
อ่าอ่าอันเนี้ยผมพูดนะ
อ่า
ขนลุก
คุณอาจจะยังไม่เห็นภาพนะ
อืม
พร้อมกันหรือยังฮะ
ไป
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว กล้องไปก่อนเลย
ถ้าเราลงไปในถ้ำถ้าเราไปด้วยจิตใจที่สงบ ท่านอาจจะได้มีพลังงานบางอย่าง นะเหมือนกับผมเข้าไปครั้งแรกนะ ขนลุก นะขนลุกสู้เลยนะครับ
รู้สึกว่าจะมีพลังที่เย็นๆนะครับ จะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ต้องให้ไปสัมผัสเอานะครับผมและแต่กรณีแต่ละบุคคลจะคิดไม่เหมือนกัน
ส่วนใหญ่เขาก็จะมาในเรื่องความเชื่อ แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเขาคิดว่าตรงนั้นเป็นแดนพุทธภูมิที่อยู่ของนาคคุดคนทันแล้วก็กลับไปแล้วก็ขอพรแล้วก็สำเร็จค่ะ
ไป ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แคบๆนะเหมือนเป็นทางแยกของรอยหินใช่ไหมเป็นหินก้อนๆก้อนๆก้อนๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกเพราะว่าในจุดข้างในที่บอกว่าเป็นขดของ องค์พญานาค
ใช่ค่ะ
พี่เจเราว่า
ครับ รู้สึกไง อะไรเอ่ย
รู้สึกเหมือนต้องไหว้ก่อนอะ
อ๋อเหรอ
ขออนุญาตค่ะขออนุญาต
รู้สึกว่าเออขออนุญาตก่อนอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
ครั้งแรกที่ลงถ้ำแห่งนี้พี่จะขออนุญาตนะคะขอลงเข้าไปชื่นชม
ครับเราจะต้อง ขออนุญาต อ่า
ค่ะ
ว้าว ตรงนี้นะฮะ เราไปด้านนี้ก่อนนะ
แล้วก็กลับออกมาทางนี้ค่ะ
นี่คือ ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เรารู้สึกไงคุณอิม
รู้สึกเหมือนอยู่ในตัวเขาอะ
ใช่
อ่าเหรอ รู้สึกเหมือนอยู่ในตัวนะ
อืม
แต่มันเป็นพลังงานสีเขียวกับสีขาวอะ
พลังงานสีเขียวกับสีขาว
แต่เราไม่รู้ว่าคืออะไรอะ
เดี๋ยวนะสีเขียวคือ
พ่อปู่ศรีสุโธ
ฝั่งนี้คือสีขาวฝั่งนี้คือสีเขียว
ฝั่งนี้คือสีเขียวด้านนี้นะฮะและฝั่งนี้คือสีขาวพ่อปู่ศรีสุโธสีขาวคือ ฝั่งลาว
พญานาค ไม่ใช่พญานาคผู้จำศีล
ผู้จำศีล
เป็นสีอะไรก็ได้
จริงๆก็จริงๆ ปู่อือลือก็ถูกจำศีลอยู่ถูกไหมในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่บอก
ใช่
อันนี้คือสุดแค่นี้ใช่ไหมครับพี่ดา
ใช่แล้วค่ะ สุดทางค่ะ
เข้าไปก็ยังเจออีก
จริงๆก็เบียดพอสมควรแล้วนะ
เพื่อนก็ เริ่มเปิดให้เราชมเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนการแยกตัวของหิน
ออฟ ครับ
ก่อนหน้านี้อาจจะเข้ามาไม่ได้ด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
ตอนที่พี่ลงมาใหม่ๆพอนานๆไปเนี่ยเหมือนหินเขาแยกตัวออกมาให้เราชม
อ๋อค่อยๆเปิดเหรอ
ค่อยๆเปิดค่ะ
ได้
ค่อยๆเปิดให้เราชมค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อค่อยๆค่อยๆเปิดเรื่อยๆอ่าฮะ
เนี่ยเราจะเห็นช่องนั้นค่ะเหมือนยังปิดอยู่เดี๋ยวเขาก็จะเปิดให้เราเรื่อยๆซึ่งเส้นทางตรงนี้เป็นถ้ำแต่ถ้ำตัวนี้
ครับ
มีเขาบอกกล่าวไว้ว่าเชื่อมถึงถ้ำชัยมงคลที่เราจะไปดูส่วนหัวที่หนึ่ง
ถ้ำชัยมงคลคือส่วนที่มีหัวที่เจอที่หัวที่หนึ่ง
ใช่ค่ะด้านล่างคือด้านล่างเนี่ยจะเชื่อมถึงกันได้แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดทางให้เรา
ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ อ๋อ
เหมือนว่าเคยแคบมาก่อนแล้วก็ขยายขยาย
พันกัน
ค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆ ให้เราชมค่ะ
พันกันไปพันกันมาอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะดูจุดสัญลักษณ์แล้วกันเนาะว่าตอนเนี้ยวันนี้วันที่ 12นะฮะเดือน11ปี63นะฮะตอนนี้เราสามารถเข้ามาได้ถึงแค่นี้
12
จุดที่เราจะจำก็คือ จุดโค้งด้านนี้แล้วกันจุดโค้งด้านนี้ที่เราเข้าไปถึงแค่นี้จริงๆนะฮะโค้งด้านนี้นะฮะ จะมีหินแยกอยู่นี้ถ้าอยู่ๆเปิดขึ้นมาอีกเป็นไงคุณลุงอิม
เราหน้ามืดหรือเปล่าอะ
ทำไมอ่ะ
เราไม่รู้ว่าเราหน้ามืดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เจลองมายืนตรงนี้นะ
อ่าฮะ
แล้วพี่เจแบบเงียบๆเลยนะไม่ต้องสนใจอะไรละพี่เจก็มองขึ้นมองลงอะ
เห็นเป็นงูคเลื้อน
ลองดูดิ
เคลื่อนเหรอ
ลองดูดิ
จริงเหรอ ความรู้สึกผมตอนนี้นะผมรู้สึก เย็นมากนะ
เย็นมากเลยพี่
เย็นความรู้สึกเย็นแล้วก็ถ้าสมมติถ้าเงียบๆเนี่ยจะสงบมากๆนะจุดนี้นะ
และภายในตัวถ้ำนาคาแห่งนี้นี่เองครับที่คุณอุ๋มอิ๋มเกิดสัมผัสถึงพลังอะไรบางอย่างเป็นพลังงานที่แรงกล้าจนเธอมีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดครับ
อะไรรู้สึกอะไรอยู่
คือรู้สึกว่า ต้องขึ้นไปตรงนั้นอะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้อิ๋มบอกว่าเหมือนมีคนเรียก คนหรือเปล่า ใครเรียก
รู้สึก ว่ามีบางอย่างเรียกอะ
ให้เราไปณจุดนั้นซึ่งจุดนี้คือตรงนี้ทางตันใช่ไหมพี่ดา
ใช่
ตันค่ะ
เป็นทางตัน
มันเป็นทางเชื่อมของมิติอะ
ทางเชื่อมของมิติ
ใช่มันเป็นทางที่เทวดาเขาเดินอะ
เนี่ยเหรอ
แล้วพอเราไปนั่งเราจะได้รับพลังจากเขาเพราะเขายินดีจะให้ เราก็เลยให้พี่ๆไปนั่ง
เอ้า ใครไม่เฮงกูเฮงกูไปก่อนนะ <laughs> แล้วเราต้องทำไงบ้างครับคุณอิ๋ม
ต้องหายใจลึกๆมีสมาธินะค่อยๆเดินขึ้นไป
โอเค
เดี๋ยวเราบอกจุด นั่นแหละ ขึ้นไปเลย แล้วก็เดินไปอีก3 ก้าว 2 3นั่งลง
พวกพี่เรา
นั่งลง
ตรงนี้ถ้า
หันไปทางขวาเป็นทาง
เป็นเหมือนทางแยกนะฮะจากนี้ด้านขวาด้านนี้เข้าไปนะก็จะเป็นป่าแล้ว
ใช่
เข้ามาใกล้ๆเลย
นั่งลงไปกับพื้นเลยนั่งลงไปกับพื้นเลย
คุณอยู่เข้ามาใกล้ๆเลยมา
โอเค
และตรงบริเวณที่เห็นนี่เองครับที่คุณอุ๋มอิ๋มแนะนำให้ลองมานั่งทำสมาธิสำรวมกาย วาจาใจเพื่อรับพลังจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก็อย่างที่เราบอกครับใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ถ้าทำแล้วมีโอกาสเฮงก็ลองดูไม่เสียหายครับ และจุดถัดไปครับเป็นจุดที่เพิ่งเปิดทางขึ้นมาใหม่ในสถานที่แห่งนี้และเมื่อเปิดขึ้นก็ได้พบกับหัวพญานาคเพิ่มขึ้นมาอีก3หัวเห็นแล้วขนลุกครับรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่ออกมาจากพื้นที่บริเวณนี้ได้เลย
และตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่พี่ดาบอกว่าเป็นจุดใหม่ ที่เมื่อก่อนเนี่ยฝั่งด้านนี้จะปิดอยู่ไม่มีใครเห็น
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะไม่มีใครเห็นส่วนหัว
นั่นก็คือจุดที่มีพระหน้าปกอยู่
ค่ะพระนาคปก
ด้านนี้ดักอยู่
ค่ะ
ซึ่งพอเปิดทางปุ๊บสิ่งที่เห็นคือ
หัวพญานาค
หัวพญานาคองค์ใหญ่และมีอยู่3หัว
องค์ใหญ่ ค่ะ ค่ะ
ด้วยกันอันนี้คือหัวที่หนึ่ง
ค่ะ
ด้านนี้ นะฮะแล้วก็ผมจะพาไปดูหัวที่สองก่อนจะดูหัวใหญ่นะฮะ ตรงไหนคือหัวที่สองครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ คือหัวที่สองหน้าอยู่ด้านไหนอันนี้
นี่ค่ะด้านหน้า
หน้าอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ
แล้วกล้องถอยไปด้านนู้นเลยกล้องถอยไปด้านนู้นเลย แล้วผมจะให้ดูหัวที่สามครับคุณอุ้มอิ๋มเข้ามาเร็ว อยู่ไหนครับ สามหัวเพราะตรงนี้ปิดอยู่เนาะ
เมื่อก่อนตรงนี้จะปิดอยู่พอหลังจากเปิดแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเพื่อจะทำทางให้เป็นทางขึ้นถ้ำค่ะถึงเห็นหัวเนี่ยเป็นหัวที่ใหญ่ที่สุด
ครับ อ๋อ 1 2แล้วนี่คือหัวแล้วข้างหลังผมที่บอก
ค่ะ คือหลวงพ่อนาคปกค่ะ
พระหน้าปก นะฮะอยู่ด้านนี้ รู้สึกถึงพลังงานอยู่แล้วแหละเพราะว่ามีพระอยู่ ตรงนี้ทำไมอยู่ๆถึงมาตั้งตรงนี้
คือเราว่าตรงเนี้ย
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ
เออคือถ้าตรงเนี้ยเราว่าคงเป็นที่ที่พระท่านมาวิปัสสนาแต่ว่าตรงนี้จะแรงมากก็คือช่วงเย็น
อ๋อ อืม อือหือ
หลัง6 โมงเย็นไปค่ะโพเพอะ
อือหือ อือหือ
ตะวันตกเมื่อไหร่ก็คือแบบมันจะเปลี่ยนเป็นอีกภาพหนึ่งเลยอะ
ครับ แล้ว
อืม
รู้สึกถึงแสงถึงพลังสีอะไรหรือยังไงบ้าง
เขียวกับขาว
เขียวกับขาวคือจริงๆมาที่มาทั้งหมดนี่เห็นแต่เขียวกับขาวถูกไหม
อืม อืม <laughs> มีข้างหน้าที่จะเจอสีส้มสี
อืม
อืม
เขียว
อือหือ
อืม
อ๋อเหรอ
อืมอันเนี้ยเขียวกับขาวแต่
เขียวขาวนี่หมายถึง
อะไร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 
อะไรเอ่ยเขียวนี่คือ
อะไรอะไรบอกเลยพูดได้เลย
ไม่ทราบ
พูดได้เลยอะไร
บางทีอิ่มอาจจะพูดเยอะไป
ขาวเนี่ย ขาวนี่ก็คือพลังบริสุทธิ์หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมแล้วได้ยินถึงอะไร
เป็นพลังบริสุทธิ์แรงบุญ
คือเมื่อกี้เป็นหน้าผู้ชาย คนหนึ่งแบบ
ค่ะ
ผมดำหมดทั้งผมดำหมดเลยอะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็มีอะไรอยู่บนหัวก็ไม่รู้อะแล้วก็มีผ้าพาดเป็นเครื่องพาดแล้วก็มีผ้าพาดสีเขียวอะ
ค่ะ
ยืนซ้อนมาเมื่อกี้เลยก็เลยต้องถอยมา
อ๋อ
ใครใคร
เออ
<laughs> ขนลุกเลย
ใคร ใครพี่ดา
กลัว
<laughs> ต้องให้
ทำไมอ่ะ
ต้องให้
จะรอดไหมเนี่ย
ใครครับใคร
ขออนุญาตนะคะ
พี่ดาบอกผมหน่อยผมอยากรู้
ผู้ปกปักรักษาที่นี่ค่ะ
คือ
ไปแล้วนะ
อะไรคืออะไรคืออะไรพี่
ผู้ปกปักรักษาที่นี่
แล้วไม่แล้วลักษณะเป็นแบบที่ว่าเหรอ
ปู่ดำ
เดี๋ยวต่อ
อ๋อปู่ดำเหรอคะ
ปู่ดำเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
คือผมหยักหยักเลยอะผมหยัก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 ลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นผู้ชายหน้าผิวเข้มๆแบบพี่เขาอย่างเงี้ย เห็นได้ด้านข้างแล้วก็มีผ้าพาด
คนโบราณ
สีเข้มๆหมดเลย อืม
มาดูแลลูกหลาน
ไม่ใช่ไม่ได้เหมือนเทวดาที่เราเห็นแรกๆอะ
อืม
เออแล้วแกซ้อนหน้าซ้อนข้างเราอย่างนี้ไปเลยอะ
อืม
เราก็เลยถอยเลยอะเพราะเรารู้แล้วว่า ไม่พูดเกิน
คือเขาก็อาจจะไม่อยากให้หลายอย่างถูกเปิดเผยเยอะเกินไปถูกไหม
คือ คือเรา คือเราเล่าได้ ถูกต้องเราเล่าให้พี่ๆฟังได้แต่ออกอากาศไม่ได้อะ
อ่า อ่าฮะ
คือบางอย่างก็ต้องซอยออกอะ
อ่าอันนี้คือสิ่งที่อุ๋มอิ่มเห็นเมื่อสักครู่นี้
อืม ใช่คือเขายินดีที่จะให้เราพูดให้ทุกคนฟังแต่ไม่ยินดีให้
อืม
ออกสื่อ
คือโลกมันออกไปอะ
โซเชียล
คนมันพูดไม่ดีเยอะกว่าคนที่พูดดีเขาก็เลยแบบไม่กล้าจะให้ไม่อยากให้เราพูดอะ
อ่าฮะ
เหมือนเขามาห้าม
คือ
ใช่เหมือนเขามาห้ามอะ
อ่า
อ๋อเขามาเตือน
เพราะเรากำลังจะพูดถึงสามเสียงนี้ไง
อ่าฮะกำลังจะต่อไปจากนี้
อืม ใช่
นั่นแปลว่าเราหยุดเท่าที่ออกอากาศณตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเบื้องหลังถ้าอยากรู้หลังไมค์แล้วกันนะจ๊ะ
ใช่ใช่
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง